ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่กับ JR ในช่องสุริยา Channel นะครับนายอยากสดเนี่ยพี่น้องเด้อแป้งกับบริท่าตอนนี้ก็คือ มาไหว้ปู่ครับมาขอพรปู่สัตนาคา ซึ่งมองนี่ JR ก็เคยเอาวงของเจ้าของมาลง เอาวงหมอลำของเจ้าของมาลงแล้วเทื่อหนึ่ง นะครับที่เจ้าภาพเพิ่นจ้างมานะครับ เป็น งานแรกของปีพี่น้องครับ เบื้องด้านหลังอันนั้นคือองค์ปู่สัตนาคาครับของจังหวัดนครพนม แล้วก็บรรยากาศนะครับ ริมโขงโดยรอบนะครับฟังผลฟังเล่าวครับพี่น้องครับ ฟังเล่าว ตอนนี้ก็ มีเรือมีอะไรเยอะแยะเลยครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องในเบิงได้ชมกัน ผู้คนก็ใส่แมสปิดปะ ก็สิได้ใส่แมสเพราะว่าคนมันอยากหลายเพราะว่าช่วงหัวค่ำเพิ่นสิพากันมากินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ มันเป็นถนนคนเดินเป็น มีร้านค้านะครับร้านค้าร้านขายนะครับหลายอยู่นี่ ให้เลือกสรรกันนะครับ บรรยากาศด้านหลัง
สีสวยจริงๆบลูอาวเลยบลูอาว
สวยงามมากครับ น่าจะ กินข้าวหัวก็แล้ววังหันนั่นก็เลยมาถ่าย พี่น้องเบิ่งแล้วก็มาขอพรปู่พอดีจะ ได้ ให้เพิ่นเฮ็ดขันบักเบงให้สองขัน ให้คู่หนึ่งเอามา บูชาปู่เพราะว่าบ่ได้มาดนแล้วครับ ที่บ่ได้มานครพนม หลังจากโควิดนั่นก็โดน โดนแฮงเติบ ได้ยินอยู่ ก็โดนแห้งแล้วครับ ที่ไม่ได้มา ริมโขงนครพนมเลย ส่วนมากก็อยู่แต่สกลอยู่แถวบ้าน เพราะว่า มันคือว่าล่ะพี่น้องครับโรคภัยไข้เจ็บเนาะโควิด เฮ็ดให้ทุกคนแบบไปหันไปนี่ลำบากไปยาก เดี๋ยวจะ รีวิวบรรยากาศโดยรวมให้ดูนะครับนั่นเป็นองค์ปู่สัตนาคา อันนี้ก็เป็นริมโขง จังหวัดนครพนมครับ น่าจะเป็นแขวงคำม่วนหรือเปล่า ฝั่งนู้น ร้านค้าร้านขายครับพี่น้องครับ ก็เป็นเรือ วันนี้ขอบคุณสำหรับน้องสาวนะครับ ที่จองโรงแรมให้ เพิ่นนั่น สิมาฉลองวันเกิด ก่อนมื้อ น้องโอปอเพิ่นก็เลยจองโรงแรมให้ ทั้งหมด รวมกับของน้องแล้วก็7ห้อง ญี่ปุ่นกะ ลมแบบลมหนาวสุด ลมหนาวสุดยอดเลยนะครับ เบิ่งพี่น้องโอ้ย เย็น แบบ เย็นมาก อยู่ริมโขงเลย เชิญชวนครับพี่น้องครับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ เรียนเชิญเด้อถ้ามีโอกาสอยากให้พี่น้องมากราบไหว้หลวงปู่เพิ่น ตอนแรกจะว่าสิไปไหว้อันนั้นพร้อมว่าสิไปไหว้อัน พระธาตุนั่นนครพนมบัดนี้มันค่ำก่อนก็เลยบ่ได้ไปนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาไหว้ตัวนี้ก่อน
เราก็เจอสปอนเซอร์วันนี้แล้วนะคะ
สวัสดี ค่ะ
Happy Birthday ล่วงหน้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ทาง DM แดงใหม่นครพนม
เอายังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยดิ
อืมก็จังทาย
ได้จัดคาร์ม็อบในวันนี้เพื่อส่งเสียง
อันนี้
ถึงประยุทธ์จันทร์โอชาข้อเรียกร้องของ
ปศิรัตแผนการก็จะ
โอ้ยคือฮอดประยุทธ์จันทร์
เราไม่ได้ยากเลย
เรื่องมืออื่น
โอชาแล้ว
หนึ่งข้อเท่านั้น
อ่ะ
เดี๋ยวอาจจะย้ายโรงแรมแล้วล่ะ
คือประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกโดย
ฮะวันนี้เลยเหรอ
พรุ่งนี้
ทันที
เออนั่นแหละ
เออปังไปไปยืนน้ำเขา
เพราะประชาชน ผมยังไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีคนไหนที่ใช้กฎหมาย
โอปอฝากถือหน่อย ให้ไปจุดธูปก่อน
กดขี่ประชาชนเท่ากับประยุทธ์จันทร์โอชา ยังไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีคนไหนใช้กฎหมายปิดปาก
ก็เลยเข้าในไลฟ์สด <laughs> โอ้
เอ้าเราไปใส่เลย
ประชาชนเท่ากับประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่เคยเห็น
แล้วยางไปใส่เลย
จ้ะ
ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้ ข้อเรียกร้องของ เด็ก DM แดงใหม่นครพนมคือ ประยุทธ์ต้องลาออกโดยทันทีไม่มีเงื่อนไขฝากไปถึงคุณประยุทธ์จันทร์โอชา7 ปีแล้วครับ7 ปีที่เราไม่ได้เชิญคุณ7 ปีที่เราไม่ได้อยากให้คุณเข้ามา7 ปีแล้วครั้งแรกที่คุณเป็นนายก
ไป ประยุทธ์ จันทร์โอชา
เอายางออกหน่อยเด้อ
รัฐมนตรี คุณก็เป็นได้ด้วยรถถัง ครั้งต่อมาคุณก็เป็นได้โดยสว ที่จิ้มโดย หัวหน้าคสช.
คุณพ่อถ่ายรูปให้แน่
หัวหน้าคสช.คนนั้นก็คือ
เอาโทรศัพท์
คุณประยุทธ์จันทร์โอชาประยุทธ์จันทร์โอชาคุณต้องรู้ว่าคุณไม่ได้ชนะการเลือกตั้ง
ถ้าเห็นปูนี่ไหมล่ะ
คุณไม่ได้รับฉันทานุมัติจากเรา
โอ้ยเกือบตก
คุณไม่ได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนผู้เป็นเจ้าของไปเป็นกองร้อยกองพัน
ซิมกับบ่ลง
ในเวลาที่คุณเดินทางไปในที่ต่างๆเพราะคุณก็รู้ดี ว่าประชาชนทั้งหลายนั้น เขาไม่ได้ยอมรับในตัวคุณ คุณจึงพร้อมที่จะใช้กำลังตำรวจคอผอ พร้อมปะทะกับลูกหลานหรือปะทะกับประชาชนภาพที่มันฟ้องโลกอยู่ทุกวันนี้คุณยิ่งอยู่ผมยิ่งอาย ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยทุกคนอาย อายที่ทำไมเราจึงต้องมีนายกรัฐมนตรีที่ถนัดแต่กู้ ถนัดแต่ใช้กฎหมายปิดปากประชาชน บริหารบ้านเมืองก็ วิธีการถ้าเขาถามว่าทำไมเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็ไปโทษรัฐบาลที่แล้ว โทษทักษิณ
ก็เลย
พากันไปใส่ตัวเขาโรงแรมบ่
ก่อน
ถนนคนเดินนะครับบรรยากาศถนนคนเดินริมโขง นครพนมครับ เอา ก็คือว่าใส่แมสดีๆ
ลืมเนี่ยลืมไว้นั่น
เฮ็ดใส่ข้างย่างเทะเลอๆอยู่ ซื้อเลย
เห็นเขาเจ้าถือถุงหมักบัววะ
อืม
วัดสวยใช่ปะ
ก็พระธาตุอะทำไมพระธาตุอะไร
ออกจากป่าจากเขามาอันเขาในเมืองเด้อมื้อนี้นะ
อันนี้พระธาตุนครพนม เขาจ้างหมอลำมาลงดีๆเดะท่วมทางเลย
พระธาตุวันเสาร์เลยนี่นะ
อาจารย์มันเกิดวันนี้เลย
จะเกิดวันเสาร์